นี่คือปั๊มไดโว่ ขนาดห้านิ้วครับผม เราทดสอบดูดน้ำจากบ่อฮะ เป็น หนึ่งใน เครื่องมือสูบน้ำที่มาแรงครับผมช่วงนี้ครับ ก็ต้อนรับท่านผู้ชม กันอีกเช่นเคยครับผมอยู่กับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ นี่คือขุมพลัง ของปั๊มไดโว่เป็นปั๊มจุ่มครับผม มีหลายขนาดฮะตั้งแต่สองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วฮะ หกนิ้วใหญ่สุดแล้วนะครับ แดดยังไม่แรงฮะแดดแรงกว่านี้นี่พุ่งเลยฮะ ฝากกันไว้ด้วยครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับผม อยากจะเอาไปใช้งานก็ ติดต่อได้ครับผมมีบริการส่งเก็บเงินปลายทางครับ อัปเดตกันนะฮะ อัปเดตกันที่ร้านช่างดำครับผมวันนี้ก็ แผงโซลาร์เซลล์ครับผมส่งมอบให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็นชุดปั๊ม submerse นะครับผมนี่ หกแผง ห้าร้อยห้าสิบห้าครับผม เรียบร้อย มีบริการส่งครับผมไม่ว่าจะเป็นปั๊มไดโว่ปั๊ม submerse นะครับ ปั๊มทุกชนิดนะครับผมชุดโซลาร์เซลล์ส่งแผง บริการส่งเก็บเงินปลายทางครับผม แผงโซลาร์เซลล์ใหม่แกะกล่องครับผมใหม่เอี่ยมเลยครับ